ไป โอ้ มีอีก มีอีก มันมีสไนอ่ะ ไกลๆอ่ะ ให้เขาตายใจว่าเราไปแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย เข้าเบ้าหน้าไปแล้ว มันสไน ตายหนึ่ง ตายสอง รอมานานแล้ว ต้องรีบนะฮะ ใจเย็นหน่อย อร่อยแน่ หมายถึงไอ้ตัวจริงเรื่องปิ้งย่างอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวก็เขายังไงเขาก็ต้องมาเก็บของเขาอยู่ เพื่อนที่เขาแบบ เซิร์งไว้อยู่เดียว ไม่ต้องรีบนะฮะ ใครแบบรีบๆอะไรเงี้ย ไม่ต้องรีบเลย ใจเย็นร่มๆ อ๋อ มีฟอร์ด้วย ลืมอะไรบ้างวะ น้ำ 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 นี่ นี่ โอเค ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ของตัวเองก็ขี้เกียจเก็บแล้ว นี่ไง 2ตัว ถือว่าได้ออกฮะ ดีกูด เหนื่อยเลย